ไต่มาเอง
อ้าวนี่มันไต่เองได้เหรอ
กระโดดเข้ามาใส่หน้าป้าบอม
เออ
พ่อมดูสิหูมันยังกระดิกกระดิกอยู่เลยอ่ะมันหนาวอ่ะ
มันหนาวอ่ะเออ มันหนาวเราต้อง
อู้อู้
ยิ้มแย้มทีวี
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะแม่ปุ๋ยเจอค้างคาวคือแม่บ้านนะคะแม่บ้านเมื่อเช้ามาแกเข้ามาบ้านที่บ้านแม่ปุ๋ยเนาะแล้วแกเจอค้างคาวมาอยู่ข้างๆล้อรถแล้วแกบอกว่าแล้วมันก็มาแอบตรงนี้ ไต่มาเอง
อ้าวนี่มันไต่เองได้เหรอ นี่ไต่เองได้เหรอ โหนี่มันไต่เองได้
ไต่ขึ้นมานะคะคือ
งั้นแสดงว่ามัน
ดูจากความสูงสิพ่อบอม
ไต่ออกมา
ไต่ขึ้นมาเครื่องอันนี้คือเครื่องออกกำลังกาย
อ่า
อันนี้เป็นตัวอ่อนอยู่เลยเนาะ
มันกระโดดเข้ามาใส่หน้าพ่อบอมนะ
อะไรนะคะ
เดี๋ยวมันกระโดดเข้ามาใส่หน้าพ่อบอม
เออกระโดดใส่หน้าหนูแย้มแล้ว
ไม่ใช่
พ่อมดูสิหูมันยังกระดิกกระดิกอยู่เลยอ่ะมันหนาวอ่ะ
มันหนาวอ่ะเออ มันหนาวเราต้อง
อู้อู้ ตกใจกลัว
เดี๋ยว
เมื่อกี้มันกระดิก
เพราะว่าเอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเมื่อกี้พ่อบอมกะว่าจะเอาให้มันไปอยู่ในกล่องลังอ่ะแม่เอาขยับมาอยู่ตรงนี้ก็ได้มิ
แบบนี้
อยู่อย่างนี้ไหมอย่างนี้ดีไหม มันก็ไต่ขึ้นมาได้นะเดี๋ยวเราเราทำอย่างนี้ให้มันนี้ดีกว่านะครับพ่อบอมกะว่า
คือ แม่ปุ๋ยนะคะกับพ่อบอมหนูยิ้มแย้มไม่มีความรู้อะไรเลย
เกี่ยวกับ
ใช่
เลี้ยงค้างคาวเพราะว่าจะช่วยยังไงก็ไม่รู้ไม่รู้ว่ามันจะกินอะไรกินนมได้หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวแม่ลองหานมใส่จานเล็กๆนะ
จะช่วยเหลือยังไงอะ ค้างคาวไปเลี้ยงลูกด้วยนมต้องดูดจากเต้า
ก็ไม่รู้อ่ะเพราะว่าอย่างน้อยก็ต้องหาวางๆไว้ก่อน หาวางๆไว้ให้มันก่อน
ค้างคาวกินกล้วยหรือเปล่าเหมือนเพลงไงแม่ปุ๋ยซื้อเมื่อกี้ไปตลาดได้กล้วยหอมมานะ
เออลองมาเอาใส่ใส่ทุกอย่างอ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้อง
เอาไหมเอาปอกปอกมาวาง
ต้อง
ย้ายค้างคาวตรงนี้มาอยู่ตรงนี้
เอาชิ้นชิ้นไปโปรยให้
แต่ค้างคาวเนี่ยต้องระวังนิดนึงเพราะว่า มันเป็นสัตว์ที่เป็นพาหะนำโรค เยอะแยะเลยนะเป็นพาหะนำโรคซึ่งอันตรายนะครับฉะนั้นหนูยิ้มหนูแย้มต้องยังไงลูก
ต้อง
ต้องระวังไม่แตะไม่เข้าไปใกล้เกินไปเข้าใจไหมคะ
เดี๋ยวมันจะกัด แล้วก็จะมีเลือดไหลแขนหัก
เออ อ่ะโอเคอ่ะ
มือหักนะ
ได้ไหมอะพ่อ
พ่อบอมจะพยายามเบาๆที่สุด อุ้ยแม่มันแน่นมากเลยอ่ะ
เนาะเกาะแน่นไง
พ่อบอมไม่กล้าจับแรง เพราะมันยังเป็นตัวอ่อนอยู่ น้องแย้มระวังนะลูก
ค้างคาวบุกบ้านหนูยิ้มหนูแย้ม โอ้ระวัง
เนี่ยมันเป็นตัวอ่อนอยู่อ่ะเห็นไหม คงจะหนาวอ่ะ เดี๋ยวนะ
รับมันว่า
เอาอย่างนี้แล้วกัน เอาอย่างนี้แล้วกันอย่างน้อยก็ ให้มันมีที่อุ่นแล้วก็ เดี๋ยวให้แม่ไปหาอะไรเอามาวางไว้ตรงนี้
ใกล้ๆนี่นะ
อืมจะกินจริงๆเหรอ
ไม่รู้ คืออันเนี้ยดูจาก ค้างคาวกินกล้วยไงใช่ไหมจากเพลงใช่ไหม
อืมก็ก็ลองก็ลองวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็
ดีกว่า
อย่างน้อยดีดีกว่าเราปล่อยให้มันแบบหนาวๆเนาะ
ถ้าคอมันลงมาแล้วมันจะกินแล้วนะ
อืมจะกินไหมเนี่ยเองลูก ไม่กินหรอกมั้งอย่างน้อยก็มันอุ่นๆหน่อยนึงก็ยังดีแล้วก็เท่าที่ดูคือมันยังคือมีแรงไต่ ขึ้นที่สูงได้ แต่ยังไม่มีแรงที่จะบิน คือแปลกใจมากคือมันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเพราะว่าตรงนี้คือรังก็ไม่มีเท่าที่หาดูนะครับ หา
เมื่อกี้มันอ้าปากด้วย
น่าต้องอยู่ในถ้ำ
อ๋อเหรอคะ
แล้วก็มีฟันเล็กจิ๋ว
พ่อหันมาทางนี้สิ
ทำไมถึงไม่ปิด
สำหรับน้องๆนะคะ ใครมีข้อมูลเกี่ยวกับความรู้เรื่องค้างคาว ว่าแม่ปุ๋ยควรจะทำอย่างไรดี ก็ใต้คลิปวิดีโอเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ปุ๋ยก็จะ ไปศึกษาในอินเทอร์เน็ตอีกทีนึง
เดี๋ยวเราลองไปศึกษาในอินเทอร์เน็ต ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องพ่อบอมจะพยายามทำ อันนี้ให้มันหน่อย
แต่นี่ปอมจะปิดนะคะ คลุมให้มันมืดๆสลัวๆนิดนึง
อ่า แล้วจะได้อบอุ่นไงอากาศก็มีแค่เข้าตรงนี้
ค้างคาวอยู่ข้างในนะคะ ข้างใน
เดี๋ยวจะลองหาวิธีแล้วก็
ข้างในนะ
ไม่แน่ว่าพรุ่งนี้จะลองโทรหาสัตวแพทย์อะไรเงี้ย น่าจะมีนะเป็นแบบเป็นศูนย์เป็นคลินิกอะไรอย่างงี้เผื่อเขาจะมีแนวทางการช่วยเหลือนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าจะเลี้ยงมันได้หรือเปล่า แล้วเพราะเราไม่ไม่ไม่มีวิธีการเลี้ยงเลยเนาะน่าสงสารมันต้องช่วยเหลือมันนะคะลูก
ต้องปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ใช่ซึ่งถ้าเราปล่อยไปเฉยๆเนี่ยไม่ได้นะเพราะเพราะมันหนาวแน่ๆเลยเมื่อกี้มันไต่ขึ้นมาอยู่บนนี่เลยนะ ไต่ขึ้นมาอยู่ข้างบนเลยเพราะมันหนาว
แล้วก็มันจะมุดเข้าไป
อืมใช่มันจะมุดเข้าไปในตรงรูนี่ด้วยนะ หรือว่ามันอยู่ข้างในนี้
ไม่เกี่ยวก็ปานี่เจอที่ล้อรถ
อ๋อเออจริง เอ๊ะรถเราก็ไม่ได้จอดนาน มันอยู่ในรถเลยเหรอ คงไม่ใช่หรอก โอเคเดี๋ยว
มันติดอยู่ล้อรถ
ใช่ค่ะโอเคเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตยังไงเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปมาให้ดูแล้วกันนะครับครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ